สวัสดีเด้อน้องจ้าเพื่อนๆ สวัสดี YouTube ด้วยนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้พี่พลอยจะมาผัดอ่า อยากกินปลากระป๋อง ทำผัดปลากระป๋องนะคะ วันนี้นะคะ พี่พลอยจะทานผัดปลากระป๋องวันนี้แบบพอดีมีปลากระป๋องอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ <laughs> ผัดแต่พอดีว่าซื้อใบโหระพามาไว้ตั้งนานแล้วไม่รู้จะทำอะไรพอดีมีปลากระป๋องพี่พลอยออกไปไหนไม่ได้อยู่แล้วค่ะ วันนี้ฝนมืดเลย ฝนตกค่ะ ฝนตกแล้วฝนมืดมาแล้วก็ลงเม็ดปล่อยๆ ตอนนี้ก็ยังลงเม็ดปล่อยๆอยู่เลย เพราะพี่พลอยไปไหนไม่ได้แน่นอน พลอยก็เลยจะผัดปลากระป๋อง ทานวันนี้ ค่ะเดี๋ยวทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวทานกับพี่พลอยนะจ๊ะ ใส่น้ำมันนิดเดียว พี่พลอยใส่น้ำมันนิดเดียว ใส่นิดเดียวไม่ได้ใส่เยอะ ทานพี่พลอยนะคะ พี่พลอยพี่พลอยทานทำแบบทานแบบง่ายๆ เละก็ไม่เป็นไรนะ เพราะพี่พลอยอยากทำ <laughs> อยากทำอย่างนี้ ค่ะเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งพี่พลอยนะจ๊ะเพื่อนๆนะคะ ทานง่ายๆ วันนี้ก็ทานได้มื้อหนึ่งข้าวก็มีแล้วอะไรก็แล้วแบบออกไม่ได้แน่นอนเพราะว่าฝนตกลงเม็ดตลอดเลยเนี่ย พายุเข้าเนาะพายุเข้า ได้ยินข่าวเขาบอกว่าพายุเข้าเขาบอก ชีวิตพี่พลอยก็อยู่แบบง่ายๆนะคะเพื่อนๆอ่า สงกรานต์ก็ไม่ได้ไปไหนกับเขาอยู่บ้านตลอด พี่พลอยดูเพื่อนๆเขาแบบว่าเขาสังสรรค์เขาเนาะมีญาติพี่น้องมีเพื่อนๆมา เป็นวันครอบครัววันอะไรเขาก็ทำอะไรทานกันเนาะอะไรประมาณเนี้ยเขาก็พาครอบครัวไป ทานอาหารข้างนอกกันพี่พลอยไม่ได้ไปไหนค่ะพี่พลอย ว่าพี่พลอยไม่ได้มีญาตินะคะ ว่าพี่พลอยคงไม่มีญาติกับเขานะคะ พี่พลอยก็เลยแบบไม่ได้ออกไปไหนชีวิตพี่พลอยก็อยู่อย่างนี้แหละ ไม่ไม่ไม่มีวันครอบครัวกับเขาพี่พลอย ตัวพี่พลอยเองไม่มีวันครอบครัวกับเขาไม่มีญาติค่ะ พี่พลอยก็เลยต้องอยู่แบบนี้ ถามว่าน้อยใจไหมพี่พลอยน้อยใจมาก น้อยใจมาก <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไร พี่พลอยจะมีญาติกับเขาก็ตอนที่ว่าพี่พลอยมีเงินแค่นั้น ถ้าพี่พลอยไม่มีเงินนะพี่พลอยไม่มีญาติกับเขาแล้วค่ะ ถ้าพี่พลอยมีเงินร่ำรวยกับเขาน่ะพี่พลอยมีญาติแน่นอน อันนี้ไม่ได้พี่พลอยไม่ได้ว่าใครนะคะพี่พลอยพูดจริงๆอันนี้เรื่องจริงค่ะ ถ้าเราร่ำรวยเรามีญาติแน่นอน ญาติญาติหรือใครก็ตามแต่เงินเท่านั้น เงินเท่านั้นที่ที่จะต้องมาแบบมาเป็นญาติกับเราถ้าเรามีเงินเมื่อไหร่อะโอเคถ้าเราไม่มีเงินแค่นั้นอะเราก็เหมือนกับแบบตัวคนเดียวทุกวันนี้พี่พลอยถือว่าทุกวันนี้พี่พลอยอยู่เหมือนตัวคนเดียว เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆแค่นี้นะคะ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกับพี่พลอยนะคะ ไม่ใช่อะไรหรอกพี่พลอยก็อยากจะพูดแบบ เรื่องจริงค่ะเรื่องจริงอันนี้พี่พลอยไม่ได้เสแสร้งนะคะแล้วพี่พลอยก็ไม่ได้ว่าใครนะคะอันนี้เรื่องจริง ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งให้พี่พลอยนะจ๊ะเดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆนะคะอันนี้พี่พลอยก็คืออาหารพี่พลอยนะคะ แค่นี้นะคะเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวดูให้ใกล้นะคะดูใกล้ๆนะจ๊ะ อันนี้ก็คือแค่นี้เนาะแค่นี้นะคะ ผัดปลากระป๋องอ่าเดี๋ยวทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆนะคะคลิปนี้แค่นี้นะคะคลิปไปเจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้บ๊ายบายจ้า